สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรกรุงลอนดอนในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสหราชอาณาจักร หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของฝ่าพระบาทไมตรีจิตมิตรภาพที่ใกล้ชิดอันเกิดจากความผูกพันอันแน่นแฟ้นและเข้มแข็งที่มีมาโดยตลอดระหว่างสหราชอาณาจักรและประเทศไทยจะส่งเสริมความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในทุกๆด้านของทั้งสองฝ่ายให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดระยอง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่สร้างในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทางด้านการแพทย์การพยาบาลและการสาธารณสุขตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลขวัญกำลังใจและเป็นศูนย์รวมจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย พระราชานุสาวรีย์เป็นประติมากรรมงานปั้นขึ้นรูปผสมกับงานหล่อโลหะมีขนาดหนึ่งเท่าครึ่งพระองค์จริงในพระอิริยาบถประทับบนพระเก้าอี้ฉลองพระองค์ครุยพระหัตถ์วางบนตำราแพทย์ประดิษฐานภายในบริเวณพื้นที่โล่งด้านหลังอาคารผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาล จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประดู่ทองทอดพระเนตรนิทรรศการการก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลระยองอาทิ แผนพัฒนาสู่ความเป็นศูนย์การรักษาเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการพัฒนาด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเขาชะเมาทรงเปิดอาคารภูมิพัฒน์ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนงบประมาณให้แก่โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาทั่วประเทศ ก่อสร้างอาคารเพื่อพัฒนาการดำเนินงานในทิศทางเดียวกับนโยบายของกระทรวงมุ่งสู่การให้บริการอย่างมีคุณภาพเข้าถึงชุมชนและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ออกแบบโดยกลุ่มวิจัยสิ่งแวดล้อมสรรสร้างเพื่อสุขภาวะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของบุคลากรโรงพยาบาลและชุมชนประกอบด้วยอาคารสองหลังได้แก่อาคารนิทรรศการและอาคารภูมิพัฒน์มีลานเชื่อมต่อกันสามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายสร้างความรู้สึกคุ้นเคยและเป็นมิตร ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ประการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และนิทรรศการผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลเช่นการจัดตั้งทีมและคลินิกการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองเนื่องจากมีผู้ป่วยระยะสุดท้ายเข้ารับบริการเพิ่มขึ้น การพัฒนาระบบบริการสุขภาพจิตและจิตเวชได้รับความร่วมมือจากแผนกจิตเวชโรงพยาบาลระยองทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลต่อเนื่อง โครงการศูนย์สาธิตจัดหาและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการสามารถตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ที่อยู่ในระยะที่ต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำทำให้มีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์ ซึ่งตั้งขึ้นบนพื้นที่วังจันทร์วัลเล่สำหรับเป็นพื้นที่ศึกษาวิจัยเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้หลากหลายชนิดและเป็นพื้นที่ปลูกป่าขององค์กรธุรกิจรายแรกของประเทศที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยหรือทีเวอร์ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของกลุ่มปตท.อาทิจุดเริ่มต้นและความสำเร็จของโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติหนึ่งล้านไร่ทั่วประเทศเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันสี่สิบ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งปตท.โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.และบริษัทวรุณาประเทศไทยจำกัดได้ร่วมมือในการพัฒนานวัตกรรมการประเมินการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของป่าไม้ด้วยเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลนิทรรศการรูปแบบการปลูกป่าแบบมิยาวากิ ซึ่งเป็นหนึ่งในการปลูกป่าเชิงนิเวศที่มีประสิทธิภาพ โดยปตท.ได้รวบรวมข้อมูลและจัดทำเป็นหนังสือหลักการและการประยุกต์การปลูกป่าแบบมิยาวากิในประเทศไทย โอกาสนี้นายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตระหว่างกลุ่มปตท.และสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรสมัยใหม่โดยเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีบริษัท พี ที ที Digital จำกัดร่วมพัฒนาฐานข้อมูลเพื่อรวบรวมองค์ความรู้ด้านการเกษตรของศูนย์เรียนรู้อย่างเป็นระบบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่ป่ามหัศจรรย์พันไม้ที่ปลูกรวบรวมพันไม้อาทิไม้มงคลไม้ในพุทธประวัติไม้ในวรรณคดีพื้นที่บริหารจัดการน้ำของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์พื้นที่โมเดลป่าสี่แบบที่ปลูกตามการใช้ประโยชน์ได้แก่ป่าธรรมชาติสวนป่าเศรษฐกิจป่าไม้ผลและวนเกษตร โดยแปลงวนเกษตรนั้นมีการปลูกผสมผสานระหว่างไม้ต้นอายุยาวและพืชเกษตรอายุสั้นโดยปลูกข้าวสองสายพันธุ์คือข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวเหนียวทันซิรินข้าวสายพันธุ์ใหม่โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทอดพระเนตรการสาธิตการใช้แอปพลิเคชันคันนาที่ใช้ในการวิเคราะห์ดินสภาพอากาศความเหมาะสมของพืชพันธุ์ช่วยให้เกษตรกรวางแผนการเพาะปลูกอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งพัฒนาโดยบริษัทวรุณาประเทศไทยจำกัด นอกจากนี้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการวังจันทร์รวมรักปลูกผักแบ่งปันโดยศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์และชุมชนตำบลป่ายุบในจากจุดเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานที่ปลูกบริโภคในครัวเรือนพัฒนาสู่การรวมตัวจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักวังจันทร์ ปัจจุบันมีสมาชิก เจ็ดสิบสาม รายใน แปด หมู่บ้านผลผลิตผักที่เกิดขึ้นกว่า สี่สิบเจ็ด ตันสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ผักแจกจ่ายต่อให้ชุมชนปีละกว่า สามสิบ กิโลกรัม และยังได้รับพันธุ์สัตว์พระราชทานเพื่อให้ชุมชนได้เลี้ยงเพื่อบริโภคสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนด้วย โอกาสนี้ทรงปรุงอาหารเมนูยำปลูกรักผักวังจันทร์โดยนำผักจากแปลงเกษตรยั่งยืนในศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์มาเป็นส่วนประกอบอาทิตะไคร้พริกตุ้มถั่วพูและถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เพื่อพระราชทานแก่คณะผู้บริหารกลุ่มปตท.และชุมชนที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่เขตสาทร วันนี้ที่สำนักงานเขตสาทรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเป็นบ้านเช่าพักอาศัยเลขที่ สามสิบแปด ซอยนราธิวาสราชนครินทร์แขวงยานนาวาเขตสาทรเพลิงลุกไหม้เสียทั้งหลังเสียหายทั้งหลังและลุกลามบ้านข้างเคียงซึ่งเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงกู้ภัยถนนจันทร์และสถานีดับเพลิงข้างเคียงอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตสาทรและเขตข้างเคียงเข้าควบคุมระงับเหตุ เพลิงสงบเวลาประมาณสองนาฬิกามีประชาชนประสบอัคคีภัยเดือดร้อนบ้านเรือนเสียหายเจ็ดหลังคาเรือนรวมยี่สิบเก้าครัวเรือนจำนวนหกสิบสามคนมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนและเสียชีวิตหนึ่งคน โดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบ จากนั้นลงพื้นที่ไปดูสถานที่เกิดเหตุเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้เขตสาทรได้ออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยให้ทุกครอบครัวและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือรวมทั้งจัดสถานที่ภายในหอประชุมสำนักงานเขตสาทรสำหรับเป็นที่พักพิงชั่วคราวด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพร้อยเอกชินดนัยแร่ทองเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าและซุ่มยิงราษฎรในพื้นที่รอยต่ออำเภอจะแนะอำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดบริเวณบ้านไอกรอสหมู่ที่หกตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกอภิสิทธิ์หมัดสกุลเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบเอกอภิสิทธิ์และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงและติดตามโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้ที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงและนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงคิดค้นตำราฝนหลวงพระราชทานจนเป็นที่มาของโครงการพระราชดำริฝนหลวงที่ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้แก่เกษตรกรจวบจนปัจจุบัน และมอบเกียรติบัตรพร้อมโล่รางวัลให้แก่อาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย จากนั้นเป็นประธานการประชุมวิสามัญคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเพื่อติดตามความก้าวหน้าเร่งด่วนเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิฝนหลวงเพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่รวมถึงครอบครัวของผู้ปฏิบัติงานให้มีสวัสดิภาพและคุณภาพดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมอีกทั้งเป็นการส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้แก่บุคลากรและประสบการณ์ในการดัดแปลงสภาพอากาศตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินงานโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งมีการศึกษาทดลองวิจัยทั้งด้านเกษตรกรรมการอนุรักษ์สัตว์ป่าการพัฒนาป่าไม้การปรับปรุงบำรุงดินการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจำนวน เก้าสิบเอ็ด เรื่องและหลักสูตรฝึกอบรมรวม แปด หลักสูตรเพื่อขยายผลถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายจำนวน ยี่สิบเก้า หมู่บ้านรวม เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือนโดยเน้นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่รวมถึงอบรมอาชีพเสริม นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์ ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คนซึ่งผลการดำเนินงานประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมกิจกรรมภายในศูนย์อาทิเรือนเลี้ยงไม้สวยงามแปลงปลูกไม้ผลพันธุ์ดีแปลงปลูกไม้ต่างถิ่น ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกลุ่มเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปรวมถึงชาวต่างชาติเข้ามาศึกษาดูงานกว่า หนึ่งแสน คน
องคมนตรีเป็นประธานเปิดร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาอตก วันนี้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาอตกเขตจตุจักรซึ่งเป็นสาขาที่มียอดจำหน่ายสูงสุดจากการเปิดให้บริการ สามสิบ ปีสภาพร้านได้เสื่อมโทรมลงโครงการหลวงจึงดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ตกแต่งภายในพร้อมพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้ผู้บริโภคได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วได้รับความร่วมมือจากองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสำนักงานกสทช.และกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองพลพัฒนาที่หนึ่งภายในร้านจำหน่ายผลิตผลของโครงการหลวงอาทิผักผลไม้ผลิตภัณฑ์แปรรูปผลิตภัณฑ์ดอยคำดอยตุงโครงการสวนพระองค์สวนศิลดากว่า สองพัน รายการนอกจากนี้ได้เพิ่มพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารว่างจากวัตถุดิบโครงการหลวง ปัจจุบันร้านมูลนิธิโครงการหลวงมีจำนวน ยี่สิบ สาขา ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร สิบสอง สาขา และที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดอุดรธานีอีก แปด สาขา สามารถช่วยส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรบนพื้นที่สูง ให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันนี้ที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรในการประกอบพิธีเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยทรงมีพระราชปณิธานสนับสนุนให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสรับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชกรณียกิจเพื่อความเจริญวัฒนาถาวรสืบไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอำพร ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ